ดี้จะเล่นกลางใช่ปะ
พี่ลองไป combo ด้วยพี่จะเข้าใจ
<giggles>
เอห้าไปพี่มาสี่ไปหมูล็อกหมูล็อกพี่หมูล็อกไป
งั้นอย่างนี้เละไม่ตื่นเลยนะ
หมู หมู
เฮ้ยดิกูแพ้หมู
โอ้ยวอเกอร์ควีน
เฮ้ยโหไปกลางเลยดีดี้พี่มีตัวเล่นละ
คือพี่เล่น carry หนึ่งตัวแล้วก็ mid lane หนึ่งตัวถูกไหมควีนแม่งก็แฟนทอม
เออไม่ค่อยตัวอื่นไม่ได้กดเลยอ่ะ
<laughs> อ่ะพี่กดเป็นทอมแอดไอเต้ยกด
ได้
อันเต้กดอะไรอ่ะ
ไว้แต่มึงดิเจ๊ก็ได้นะ
โอ้โห
LCD
ถามว่าให้กดอะไรบอกไม่รู้แล้วแต่มึงพอกูกดบอกเออเช็คกูงงแล้วเนี่ย
พี่มาเล่นไหนวะ เออนี่แหละ LCD ก็ดีเฮ้ยนี่ดีกว่ามีอาคาน่าบอกว่าใครมีอาคาน่ามั่ง
ไม่มี
ใครมีอาคาน่ามั่งสวับหน่อย
อาคาน่าตัวอะไร
ไอ้ปาร์คมีอาคาน่าเปล่า
ไม่มี
ไอ้เต้ยมีไหม
มีอาคาน่าอะไรวะ
อาคาน่าเอฟ
ไม่มีแบบวะลองดูดิ
พี่มาร์คมีไหมอาคาน่าเอฟพี่
อ่ะลองดูดิฟาเซตสองนะไอสัตว์ไม่มีดิวาร์ปกลับเลย
สวับพี่มาร์คสวับพี่มาร์คสวับพี่มาร์คพี่มาร์คมีอาคาน่ากูจำได้เอฟอ่ะกูไม่มีแรงเดิน
ไม่มึงอะสวับกู
อย่า
นะเว้ยถ้ากู
5 วิแล้วอย่า
สวับพี่มาร์ค
สัตว์ มันไม่อยู่มึงอะสวับกูก่อนโอ้พันไหม
โอ้โหกูไม่มีแรงเดินแล้วกูอยากออกแล้วไม่มีอาคาน่าเอฟ
อ๋อ
แล้วมึงเลือกฟาเซตไหนให้กูกูลุ้นก่อนเลย
โอ้ยเหี้ย LC ไม่มีอาคาน่าไอสัตว์โคตรสวะ
เรียบร้อยเฮโร่ไอเฮโร
ก็สวยอยู่นะ
่
ไอเหี้ยนี่ก็โล่เหมือนกันกูบอกให้เอาฟาเซตอีกอันหนึ่งไอสัตว์ แม่จบ
ไอ้ยบอกพี่มาร์คกดออกไปเรากดหาเกมอีกทีได้ไหม
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
โอ้โหไอ้ป๊ามึงซื้ออาคาน่าเอฟทิ้งไว้ด่วนเลยพี่มาร์คเราจะแพ้แล้วฟาเซตผิดผมไม่มีอาคาน่าในมอผมไม่อยากเล่นแล้ว
เหี้ยจบแล้วเหี้ย อาคาน่าผมก็ไม่มีผมเล่น
เอา
LC ไม่มีอาคาน่าจบแล้วพี่เกมเนี้ย
เอาแล้วกูแล้วเอาไม่บอกเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ตรงจอเพิ่งมา
ไปไหนมาพี่
แล้วเอาทำไมเอาฟาเซตผิดล่ะ
มันสวับตัวกับผมแล้วผมไม่บอกให้มันสวับคืนมันไม่ยอมสวับบอกให้มัน
ไปเติมน้ำ
แต่ว่าวิสุดท้ายอะพี่มาร์คเมื่อกี้
สวับพี่
จะกดออกไหมล่ะมีไอดีให้
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหไม่ใช่ตัวเองกดออกใช่ไหมคนอื่นกดแล้วเอาไอ้เหี้ยเขา
ก็ดีดี้ออกไง <chuckles>
ไม่เอาไม่เอา
ไม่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 อย่า
โอ้พี่ช่วยได้วันนี้ว่ะ เอ้ยคุ้มปะ ดี
คุ้มคุ้ม
คุ้มอะไรอะ
คุ้มดิ
ได้เฟิร์สอะดิอ๋อได้
ห้าแลกสาม
คีปใช่ไหม
Without a doubt. Engaging. Take the field.
หืมคีป
ดี้จะฆ่ามันดี้แค่บอกพี่เดี๋ยวพี่จัดการให้
ไม่ถ้าพี่ถ้าเลนล่าเต้อยู่ได้พี่ล็อกรัวๆได้เลยพี่
เอาเลยพี่ล็อกรัวๆ
ได้
ให้มันแบบให้มันเสียเลือดอะ
ได้เลย
ได้เลยเออยังไงก็อย่าให้ดี้โดนไว้เราต้องเอาดีก่อน
จริงพี่
<chuckles>
มี keyword key ของทีมเลยอะ
ใช่แต่ดี้ถ้าเต้ยโดนก็เต้ยอดทนหน่อยนะ
ใช่คือผมฮึบได้พี่ผมถูกฝึกมาอย่างนี้
ได้ได้
อุ้ยแรงเลย
ไม่ถึงว่ะพี่ แบท
ไม่แบดว่ะสักทีเดียว
ไม่เป็นไรพี่มันไม่ไหวกับผมละถ้าพี่ทำแบบเนี้ย
โอเค เฮ้ยมันไม่ไหวกับดี้แล้วเต้ยพี่ทำอย่างนี้
แต่มันไม่ไหวกับผมแล้วเลือดมันไม่มีละ
หรือว่าเราจะเอามันถึงตายเลยดีว่าแค่นี้มันสาหัสเองอะเอาตายเลยนะเว้ยพี่ครับมา
ไม่ได้พี่
ได้ดิมันจะไม่ได้ได้ไงพี่รับ
โอ้ยเข้มเข้ม
ได้ไหมล่ะน้อง
มันแค่สาหัสแต่พี่เอามันจนตาย
พี่เอาถึงตายไม่ได้หรอกไม่เดี๋ยวหมอรักษามันกลับมา
แต่ผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ไอดีที่ไม่มีแนวหมออาคาน่าเนี่ย
เฮ้ย
ไม่บอก
บอกจากใจเลย
นี่มาจากไหนเนี่ย
บอกพี่ช้าดิ
ไม่มีแรงเลย
ตายแล้ว โอ้โห
โวเกอร์ซับห้าแต่มันได้ค่าเลนข้างเพราะว่ามันอัพไว้ว่าหนึ่ง
มีใครว้าไหมนี่จะตายนะพี่มาร์ทล็อกได้ปะ
ได้วับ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 เอาบวก skill ยัดสักทีถึงแอคอะ skill ยัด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 ไป
นี่นี่นี่
โอ้โหอย่างนี้แอคตายดิ
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
อย่างนี้แอคตายดิอย่างเงี้ย
เออเออ ต่อยมาต่อยมาเห็นปะวะ
ไม่ทันละไม่ทันละ
ไม่ทัน
เดี๋ยวพี่ไปอาละวาดเลนเต้ยหรืออาละวาดเดนดี้ดีวะ
เปลี่ยนที่ดีกว่าพี่ที่ต้องการพี่เลย
เอาได้โอเคต้องยัดให้ดีไม่งั้นเต้ยอยู่ได้นะเต้ย
ผมฮึบพี่ผมฮึบได้ผมฮึบได้พี่
โอเคถ้าเลนไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะเต้ยนะ
ครับผม
โอเคดีพี่จะถึงแล้วดี เอาสาหัสหรือเอาตายเลยเอาสาหัสก่อนแล้วกัน
เอาสาหัสเอาสาหัส
สาหัสก่อนเอาแบบไม่ให้เข้าเลนอ่ะ อุ้ยตันว่ะอุ้ยแบรดว่ะ
ไม่เป็นไรพี่
อุ้ยมันจะถึงตายอุ้ยมันวาร์ปกูสาหัสแล้วกูสาหัสแล้วไอ้เหี้ยมันจะตายอะนะ
พี่สาหัสแล้ว ไม่เป็นไรพี่
มึงเด็ดโดนไปสองเหรอ
มันมาตามไม่ได้อยู่แล้วพี่ไม่มีภาพ
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวซ้ำให้เดี๋ยวซ้ำให้
ทำอีกทีว่าพี่ล็อกขึ้นมาได้
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ พี่มามา ใจเย็นนะรอมีดอีกทีรอมีดอีกที
เนี่ยโหตายไปแล้วอะดิ
รอพี่มัดมา
เรามีดเรามีดเรามีดมีดใส่มัน
อินวอล์กอินวอล์กมีอินวอล์กมีอินวอล์ก
เอาได้มันกลางมันกลางสายไฟ
ได้อยู่ว่ะ มีดแต่มัน ตาย
ใช่
ที่ลูกดิกแม่งวิ่งมาเหยียบกูไอ้สัส
ตาย
พี่น่าจะอยู่แถวนี้นะ
สวยมาก
มันรีเจนด้วย
โอ้ยแอคมาอีกแล้ว
โอ้มีโบมาช่วย
พี่มาต้องล็อกไปด้านบนพี่ต้องไปช่วยเขา
เดี๋ยวรอก่อนรอ
ไม่ได้วะตาย
เอาหกเอาหกจะเอาหกจะหก ถ้าเอาหกมันจบนานแล้วตรงเนี้ย จบแล้ว
ระเบิดไปเลย
เห็นละ
มึงมีสโมกมาป้ายกูไหม
มีใครบนได้ป่ะมีใครได้บนได้ป่ะว้าบนด่วน
ได้แต่ว่ามันจะไม่ได้ฆ่าพี่มีอันติใช่ไหมพี่
ว้าบนด่วนมีตีมีตีมีตีว้าบนด่วน
วาร์ปได้วาร์ปได้
ต่อพี่มัด
มีวิก
มีด
โอ้โหตาย
มีด
มีแล้ว
สวย
ปีมาล่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้
มีดโดดโดดโดด
ได้ได้ได้ตามไป
ไม่เห็น
ตามไป
มีด
วินวับล่าง แอกบิงนะ หรือมันบิงมาสักพักละ
น่ามึงได้
เอรอนติดด้านล่างใช่ไหมพี่ปัก
เอาอีกอุ๊ยเชี่ยแอคมีบิง
ได้ได้
อันติไปเลยพี่อันติไปเลยอันติไปเลย
แล้ว
พี่ต่อย
เอาบนบนไปบนต่อ
พี่ต่อยทิ้งไปเลยเลยเฮียนี่
บนไม่อยู่ไปบนต่อ
เอา
<laughs>
ไอสัตว์เอ้ยชีวิต
โอ้โห ตัวปะวะ
ไม่โดนพี่
แอค
ไม่ได้ละ โอ้กูน่าจะล็อกเวกเตอร์
โอ้
เป็กสุขภาพดีปะ อุ๊ย อะ
โอ้ทีเดียว
เย่
เดี๋ยวฟาร์มบิงหน่อยไปปะ
ไปทีเดียว
แอคอยู่ไหนวะ
โอ้มันเห็นนะดิ
แอคไปแล้ว
ถอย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 สเปคโลชิดแล้วถอยก่อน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 
ตาย แอคมาดิแอค
ถอยไปถอยไปถอยไปมัน พี่มัดเติมได้ไหมมัน
ได้
โอเคโอเคสวย ที่มันเห็นกูมันมีคนยืนบนนี้ถัดตัวกูแอบไม่มิด ตามไปพี่ต่อย
แต่ว่าเอาควีนได้ปะลองควีนได้ปะ
รอรับกลางหน่อยดิสองคนอ่ะ
เอาไปพี่
ไม่ได้ไม่ได้อย่าลองอย่าลองมันมีคนอยู่มึงมันหายหมด
แอคมาแอคมาเนี่ยมีคนอยู่มีคนอยู่ระวังระวังระวัง
ช่วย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  กูมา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 
บิงอะไร
แอค
มัน
กันบ้างตัว
มั่วแอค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 มั่ว
บิงไม่ออกมึงขัดบิงไป ไอ้เต้ยมึงมีบิงยังเต้ย
อ่ะติดได้
มีบิงแล้วมีบิงแล้ว
ได้เว้ยไม่มีชั่น
รถมันแตกอ่ะ
เอาได้ลูบิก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 ที
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่มันอย่าพึ่ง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 ลอยเต้ยลอยเต้ย
โอ้ยของกู
ยิงแอคดิ
โอ้โห
โอ้โห
อันติดได้ป่ะพี่ปัก
เหี้ย
โอเค
ไม่ได้ตายแล้ว
นี่ไง
กูล้างให้กูล้างให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเต้ยออกมาก่อนออกมาก่อน
มันใส่แน่
แขกมันรอคอมึงทีอะ
จะตายหมดจะตายหมด
ไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยว
อุ้ยแม่หายไปเลย
เออ เอื้อหายหมดไอ้สัตว์
สวยพี่ปัก
TMT TMT
ไอ้แอคแม่งของหลุดจักรวาลไปแล้วมั้งเนี่ย
กลัวกลัว
ไม่มันไม่ได้รวยขนาดนั้น
รวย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 
ไม่มันรวยเพราะมันเบิกตังค์มึงแต่มันไม่ได้ฟาร์มต่อแล้ว
เฮ้ยคนมา
ไม่เป็นไรช่างแม่งช่างแม่ง
โอ้ โห นอนละ
ไอ้หมาตีดิเหี้ยเออ
เดี๋ยวไล่ไปชักว่าวนะไม่ตีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพี่เหลือแต่ลม
น่าเห็นมันแล้วนะพี่มาร์ทล็อกแล้วก็ไอ้เต้ยไปเลยเดี๋ยวกู warp เติมไปโอ้กูไม่มีว่ะกูต้องเดินไป
ล็อกแอคอยู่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 
ไอ้ป้ามึง warp เหี้ยมาก
ล็อกแอคอยู่ล็อกแอคอยู่ล็อกแอคอยู่
กูแคนเซิล
พี่ปักตีมาเลยพี่
ไอ้เต้ยมึงโดน Invoker เต้ยโดน
โอเคโอเค
Invoker พี่มาร์ทยืนสู้ยืนสู้ยืนสู้ผมมา
ยังสู้อยู่ยังสู้อยู่
วิ
ขึ้นมาพี่
วิเฮ้ย
สวยแว่นสวยสวยสวย
สวยสวย
ผมไม่ตายทีเดียว
สวย
สวยสวย
เอ้ยวิ่งไปตีมัน ตาย ยกไปแล้ว
เย
เก้ม
เฮ้ยควีนควีนตะกี้ โอ้โ
โหเลยเฮียมาก
อ้าว
ห
เปรตเอ้ยเปรต
ไอเตอร์มันออกท่าไปแล้วมึงมายืนซ้ำกูกูจะ backdoor ป้อมเลย กูมีรถเกาะ
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
เฮ้ยโอ้โหอะไรมึงเนี้ยเปรต
มันมี มันมีหวาน
กูเก็บก่อนเต้ยดูกู
อยู่ล่าง โบเกอร์มา มึงถอยบ้างก็ได้นะเพื่อน
ได้ป้อมกลางแต่บอกว่าแตกละ
อืม
เฮียนี่ก็ใจสู้เกิน
มีสโมกอีกลูกหนึ่งครับปะ
น่าจะเอาโรชานง่ายๆพี่มาร์ทล็อกบนได้ไหมพี่ไปทำคลิปบนเลยได้ไหมกว่าไอ้มันเชื่อไม่ทันแล้วพี่แบบนั้นอ่ะ
ไปข้างล่างโดด
โอเคโดนสามมันติ
ขึ้นไปเลยเดี๋ยวเราเข้าโรชันทำคลิปบนไป
ไปดอม ไปดอมมันนะเราไปดอมมัน
เฮ้ยบนมีอินโวเกอร์
วิ่งไปมาวิ่งไปหยุดหยุดหยุดต้องวาร์ปออกโอ้โห อย่างแย่เฮ้ยได้อยู่วิ่งไปพี่
ไม่เพียบเพียบ เพียบ
เฮ้ย
อายุสอง
วิ่งไปพี่ลากไปที่ป้อม
รูบิกล็อกรูบิกล็อกรูบิกล็อก
มาพี่ตอยมาพี่ตอยมา อันติพี่มาร์ทอันติอันติ
ไป เฮ้ยเหี้ยหลุด
ตับหัวกูเลย
ลองนึกเอาสันตายไปแล้วใช่ไหม
แม่งเลย
ไอ้ต้องรับกลางก่อนทำโมอ่ะหรือมึงจะซัดเลยแต่รอสตาร์นิกกูเข้าตัวได้ไหม
โอเคโอเค
ถ้ามึงเปิดได้มึงค่อยเปิดแต่รอแป๊บนึงเรายังมีเวลาอยู่ เดี๋ยวกูตีเองกูตีเองกูตีเองออกไป
ต้องอินวอล์กแล้วต้องอินวอล์กแล้ว
ไปได้ได้กูมีสตาร์นิกมันตีกูไม่ตายหรอก
ควีนอยู่ล่างคนควีนอยู่ล่างควีนอยู่ล่างฆ่ามันเลย
ขอ skill
มีหยุดไหมไอตอสไอตอสไอตอส ไอมันดิฟิซเบตไปแล้ว
ควีนบ้านล่างอ่ะ
เอาเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ช่างมันช่างมันช่างมันขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นไหว
ตาม ควีนลิงเก้นควีนลิงเก้น
มันไม่มีตัวโฮเลยเว้ย
กูไม่ช่วยมึงตีนะป้อมนี้
รอบัฟกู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  บัฟหน่อยได้ไหมทีนึง
เฮ้ยมันอยู่นี่สเปกเตอร์
สวยละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูออก
โอ้โหเบ็ดไปทุก skill แก้ให้แว่นแก้
ไม่เป็นไรไม่เอาดิเอาดิสวนมัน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 
โอ้โหยัดแม่
โอ้ยลิงเก้นเฮ้ยแต่ได้
แต่ลิเก้
แอกเกิดนะแอก
ตาย
นไอ้สัตว์
เกิดแอกเกิดแอกเกิด
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
เดี๋ยวมันก๊อปกูไม่ได้ไม่ได้ฆ่าได้นะฆ่าได้นะแอกเลย ขึ้นได้ทีขึ้นได้ทีมันไม่มีคิดแล้ว
เดี๋ยวมึงโดนรถเมจเดี๋ยวกูล้างให้ ไปแล้วว่ะ
พี่
ใจเย็นพี่รอไอ้เนี่ยยิงข้างหลัง
พี่หลอกล่อหลอกล่อ
ไอเดนเนี่ย
เดี๋ยวพี่เติมก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ล็อกมาพี่ล็อกมาพี่ล็อกมารอ
เดี๋ยวนะสกิลมันเหรอไอ้สัตว์ก๊อปได้ มันก๊อปไอ้เหี้ยท่าโง่ไปมันก๊อปท่านี้
ช่วยด้วยช่วยด้วยทำยังไงดี
เกิดอะไรขึ้น
ครับ
เป็นมองนะ
รอดวนรอดวนเล่นได้เล่นได้
ลิง
มัน
รอ
เก้นลิงเก้
มีลิงเก้นนะ
ดวนรอดวน
นคุยลิงเก้นคุยลิงเก้น
กดได้ป่ะกดได้ป่ะโยนมีดโยนมีดใส่โยนมีดใส่
ลิงเก้นสปิกด้วยเหรอ ถ้าสปิกทำ
ไม่พี่อะถ้าพี่จะให้คนปลดสักคนหนึ่งอะก็คือพี่เว้ยพี่ต้องล็อก
เดี๋ยวกูดันให้เดี๋ยวกูดันให้ เดี๋ยวกูดันให้
ไม่ตอนเนี้ยตอนนี้พี่นี่
ปลด
ไปเต้ย
อยู่พี่นี่อยู่
แอกก็ได้เต้ย
พี่ล็อกอินโวกอยู่พี่ล็อกอินโวกอยู่
หยุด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 พอแล้วไปทำเว็บเลย ขออะไรเอามานี่อันติเลยพี่มาร์คอันติเลยอันติเลย
เฮ้ย ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ชนซ้ำชนซ้ำ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อุ้ย
มานาหมดมานาหมดมานาหมด
ไม่เป็นไรไม่ตายไม่ตายมันใช้สองติแล้ว
เย้
ไอ้เหี้ยมานาหมดไอ้สัตว์เด้อ
ไม่เมื่อกี้ กดท่ากดท่ากดท่าไหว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 
โอ้โห
ไปพี่พัก ลาก่อนพี่
มึงแอบไปไหมเต้ยเราบัฟกู
ให้กูออกโซล่าด้วยปะล่ะ แล้วกูจะล้างตับไอ้ล้างคอยังไงวะ
โอ้โหไอ้เฮีย
โอ้ยสว่างชิบหาย
เอ้ยชีวิตกูคิดว่าหลังกูจะขึ้นไปแล้วมึง
กูนึกว่าจะเก่งไอ้เหี้ยก็ไม่ได้เท่าไหร่นี้
ไม่มันไททานิกกูดาวอยู่แว็บนึง ทำอะไรเนี่ยสเปซไอพีเอแล้วกัน
มี double damage นะจ๊ะ
อุ้ย
โอ้โหอย่างแย่
โอ้ยชิบ
อย่าง
โอเ
หาย
แย่โอ้โห
ค แม่ไม่ได้สักตัว ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
ไอ้ปาร์คปักหวาดดิ ปักหวาดไปเลยปักไปเลยหนึ่งอันปักไปเลย วิ่งขึ้นมาไฮกาววิ่งขึ้นมาไฮกาวได้
โยนจัดช็อตนี้
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเรื่อยๆ วิ่งขึ้นมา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 นะ
ลาล่าแบ้
ไปอยู่ข้างหลังกูแล้วเดี๋ยวสวนไปอยู่ข้างหลังกูสวนสวน
มันมาพี่จี้พี่จี้
<chuckles>
ไม่กลัวไม่กลัว
มันไม่มีเบสเมลนะกดเป็นกริ
ไอ้ต้อยก่อนตาย
ไม่กลัวกูไม่กลัว
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
มี
น่ามีหวัด
มุมเดิม
โอ้โห
โอ้เหี้ยแม่ทามมิ่งได้เหี้ยมากไอ้สัตว์ ไม่ชนได้เหี้ยมากไอ้เหี้ย
มันมีหวาดเว้ยเชื่อกูมันล็อกผ่านหวาดไป
มันมีว่าแต่ว่ามัน
มันรู้
โร
ด้วย
กำลังไปโอ้วะ เนี่ย
หายหมดพี่ตอย เหยียดแม่
ไป <chuckles>
ไอ้เหี้ยต้องมีสักคนหนึ่งกระตุกกูหน่อยวะกูโดน damage แบบน่าเกลียดเกินอ่ะ เนี่ย3,700อ่ะ 3,700มึงจะเอาอะไรกับกูอีกอ่ะเมื่อกี้กูกดแล้วไอ้เนี่ยสตานิกแต่กดไม่ทันกดแล้ว
มาดิดิ
เฮ้ยเฮ้ยเต้ย
แต่มันรวนไปก่อน
27วิพี่
ไม่ ตามไม่ทันอ่ะดิพี่มาร์คเฮ้ย
นี่แม่งว้า
มันวับ
วาร์ปได้นะ
ฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มไป
เฮ้ย
หนีไปแล้ว
แย่แล้วว่ะเจอพีอย่างนี้ ถามมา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 
ถอย
มา
บิงหนี
ไม่ได้
รับได้รับได้ขึ้นมาขึ้นมา ออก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 มันเกิดแล้ว
กู กูข้ามไปปักกูแตก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไอ้ป้าจะไป เซ็นที่ไว้เซ็นที่ไว้ก่อนเซ็นที่ไว้ก่อนดิมึงอย่าลุกดิ เออขึ้นมาแล้วปากหวาดขึ้นมาขึ้นมาเราจะโลโลเกิดแล้ว ตรงนี้ไม่มีหวาด
ครอบครัวใหม่เป็นไงบ้าง
เอ้ยมึงวับมาเลยได้ไหม
ไม่มีวาไปดิเดี๋ยวกูวิ่งไป
พี่ต้อยพี่ต้อยโลเกิด
ไม่เอาไป
ไป เดี๋ยววิ่งไป
ตีไม่ต้องออฟเซิร์ฟนะเซ็นที่ตรงนี้อันนึง รอฟอสตับกูไปแอบด้านหลังมึงแค่ฟอสตับไม่ให้กูโดนคาตาไว้แค่นั้นจบเลย พี่ต้อยเดี๋ยวบิงออกไปนะถ้าเกิดโดนอ่ะ
อืม
เดี๋ยวผมเอาอีกทีนึง
เอ้ยไม่มีบิง <chuckles>
เก็บแบนเนอร์เก็บแบนเนอร์
เฮ้ยเฮ้ยแบนเนอร์แบนเนอร์
มันใช้คาตาลิซึมแล้ว90วิ อย่าเพิ่งแบนเนอร์ไปเราแป๊บ
ไม่งั้นเราต้องรอคลิปอีกชุดหนึ่งนะเว้ย
แบนเนอร์เลยแบนเนอร์เลยเดี๋ยวกูใช้กันเป้า
ไม่ทันหรอก
ไม่ทัน
มัน smoke มัน smoke มัน
ไปดิ
smoke แบนเนอร์เลยแบนเนอร์เลย
เอาป่ะเอาได้นะ
ตรงนี้ก็ได้พี่แค่ตัวไกลก็พอ
แบนเนอร์เลย ด้วยฟอตับกูฟอตับกูฟอตับกู
โอ้ย
อุ้ยตาย
ค่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ้ย โอ้โหตายไปเลย
เอาลูบิกเอาลูบิกเอาลูบิก
ยิบหาย
ถอยก่อนถอยก่อนแอกบายแบ็กแอกบายแบ็ก
กูไป
สเปกเตอร์บิซอลอ่ะทำไมพี่ตอยตายไปเลยวะ
โดน
อันนี้มันมานะกูไม่มี
มันมีหวัดวันนี้ถอยมา
สโมก
แบ็คกิ้ง
ถอยมาถอยมา
ด้วย
ไม่ช่วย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 
กูไปไล่ฆ่าสเปคดีกว่า
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ลองมากรีดลองมากรีด
ทำไมมึงตายกันหมดอีกแล้ว
ไปดิวะอุ้ย
โอ้โหกรีดเดียวอ่ะไอ้สัตว์กรีดเดียวอ่ะ
อะไรเนี่ยแล้วมึงจะขึ้นกันมาทำไมกูมีออนดีสไอ้สัส
ไอ้
<chuckles>
มึงปล่อยมันมาหาบ้านเรา
แพ้แล้ว
มีเฟ
เลยกูว่าเรารอ
ไอ้เหี้ย
เชอร์
รับดีกว่า
สองกรีดว่าไงอ่ะ
ตัวกูมีแค่นี้แหละกูไม่ได้ทำของเฟี้ยวด้วยเกมนี้กูทำของมนุษย์ปกติ อย่าพยายามช่วยใน มันโดนอ่ะไอ้เต้ยมันมีของดิสลิงเคนเองไหมมีใช่ไหม
มีแต่ว่ายาก
รอพี่มาร์ทล็อกรูบิกพี่
กูดิ้นให้กูดิ้นให้เจ้าใคร
ให้กูดูเอลใครนี่
ล็อกรูบิกแล้วเดี๋ยวไอ้เต้ยทางผ่านทางผ่าน
ล็อกแล้วลูบิกล็อกแล้วลูบิกล็อกแล้ว
ทางผ่าน
มันจะยกก็ดิ
ไม่เห็น
ปิดตายไปซะเย่
เออ เล่นได้พี่นันตีเล่นได้พี่มาตี
ตีแล้วตีแล้วตีแล้วโอ้โหไม่ทันตายเลยหายเลย
เต้ยออกมาเต้ยออกมา
ไม่นะ
แน่
โคตร
ว่า
ไอ้ปาร์คอันติดิปาร์คอันติดิอันติดิแล้วกดสโมก
แรง
มันถอยแล้วไม่เป็นไรไอ้เสียไปแล้ว กูมีออนอ่ะ
โอ้ลูกน้องมันแม่งกี่ตัววะน่ะ
ต้องเปลี่ยนของว่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเจอสองคนน่ะ skill มัน เฮ้ยเจอเต้ย
อ๋อ
เดี๋ยวพี่
โอ้ยแรงมาก
ถอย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 
ถอยเลย
ถอยขึ้นมาบนถอยขึ้นมาบนเล่นได้พี่มาพี่ตอยมาเล่นได้เล่นได้พี่มาขึ้นมาบนขึ้นมาข้างบนเล่นได้
รู้แล้วแล้วแล้ว
โลมันเกิดอ่ะ
ตายดิ
มันเห็นกู
เอาดิล็อกดิ
อืม
มันมาตรงนั้นอะ
เล่น
ล็อกอยู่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 
ลองลอง
BKB เลยพี่
โอ้ย ได้
มันเห็นเราสโมกไหม
ลองลองลอง ต้องมีชาติ
ไม่ได้
โอ้โหมันกรีดกรีด
โอ้จีจีอย่างนี้แพ้ละ
<laughs>
ช่วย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 
ไม่กูตัวเองกูตัวเอง
เฮ้ยเข้า
ช่วยช่วยหลบหลบหลบแอกเข้ามาแอกเข้ามาแอกเข้ามา
ตาย
เนี่ยแรง
โอ้
เบเกอร์ได้ปะ
ปีเดียวดิลั่น
เบเกอร์ตายเบเกอร์ตายขอร้อง
ตายแล้วตายแล้ว โอ้
ขัดแอกบิงหน่อยขัดแอกบิงหน่อยขัดแอกบิงหน่อย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
อีจิตนะอีจิตนะช่วยเต้ยช่วยเต้ยใจเย็นใจเย็นช้าๆกูไม่วับ
ไปกำลังไป
พี่ล็อกอยู่เต้ยพี่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่
ช้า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  แอกอีจิตแอกอีจิตเนี่ยโลกเอาตัวอื่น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 
โอ้ยเหี้ยกูพับจอยสัตว์
ตื่นตื่น
ปีไม่มีอลิสเลยแต่มันรีเฟกได้เอาแอกตาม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 แอก
โอ้
โอ้ยมันเอากู
พี่ตอยออกพี่ตอยออกพี่ตอยออกพี่ไม่บาย
ย
ตันแล้วกูตันแล้วกูตันแล้ว
พี่ตอยออกไป
แอกกูตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
ไปขอออกหน่อย
ตีคาตีคาตีคาตี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอสัตว์แล้วกูแม่งพับจอเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมตายกันหมดเนี่ย
ไอ โอ้โห
ฟัก
โดน
กูไม่ได้เคลียร์ท่า
แข็ง
เอาว่ะดิ
โอ้โหเฮียเนี่ย
กูมีบายกูมีบาย
ตายห่ากันหมดเลย
น้ำแข็งเต็มหน้าเลยว่ะ
กูมีปัญหากับควีนแล้วว่ะ
มันมีมานานแล้วตั้งแต่มันได้ triple kill อะ
เด็ดแม่
ตอนนั้นแหละ
ตีตีแล้วตีแล้วควีนควีนควีน แบททีแบททีสัตว์
นี่ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
วินอยู่นี่
กูช่วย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 เล่นได้นะ
วิน
วางควีนวางควีน
ตาย
ตาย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  เล่นไปเล่นไปเล่นไป
skill หน่อย skill หน่อย ไม่ทันละกูไม่มี boost
เฮ้ยที่นี่
พี่มาขอตามให้ ออกท่าส่วนไปออกท่าส่วนไปเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ออกไปกลับไปกลับไป
อะไรวะน่ะ
ตาย
กูปากหวาดดิ โอ้โหแยดแม่แล้วกูกระ
กูแตก
เหตุแม
ตายด้วยเดี๋ยว่
กูน้ำตาจะไหลแล้ว
กูเองตอด
เกมก่อนนอน
เหี้ยเกมแม่งไหลแล้วว่ะเกมเนี้ย
ออกมาเถอะมาเราเล่นไฮกราวได้ทีนึง
นานเกินไปแล้วว่ะ
เนี่ยมันกดต่อเนื่องเกินว่ะ
ต้องตายดิ
เย่
สมองไหลแล้ว
เย่ บิง
ให้กูบายปะ
ลงไป
อย่าพึ่งอย่าพึ่งโลกอย่าพึ่งโลกพีมันตายอยู่อย่าพึ่งโลก
สู้สเปกเตอร์ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยตัวที่กูตบเป็นขี้
การนิ่มคือทางออก
กูดูเอลแม่งเลยปะ
มึงดวลได้เลยนะแม่เต้ยไอ้เหี้ยเนี่ยดวลเลยดวลเลยกูว่าไหว
โอ้ ย
ทำไมก็ลอยช่วยไปดิ
รอช่วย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 
ขอบคุณมาก คำว่าไหวของเราไม่เหมือนกัน
ได้ไหม
อินวอเกอร์กูล็อกอินวอเกอร์กูโดนเฮกโดนเฮก
คนตายไปเลย
สรุปใครดวลใครคอใครปะเนี่ย
อุ้ยเหี้ยมันเขาเปลี่ยนดิกูไปถอยเลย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 
คุย
เย่ ถอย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 
ต่อยนะ
ไอ้ที่มึงดวลแล้วมึงไม่มีอาการนิ่มหรือว่าไอ้ที่ดวลแล้วตายห่าเองไปเลยสัตว์
กู BKB เมื่อกี้กู BKB แล้ว
ขนาดมึงกดแล้วใช่ไหม
ใช่กดเมื่อกี้กด
ปัญหาคือรูบิกเขาบันติดกูไปนะ
กูไม่ไหวแล้ววะ
ช่วยช่วยช่วย
พี่เอไหมล่ะเฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยเอาสเปคได้ป่ะสเปคได้ป่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
ค่อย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 
สเปคได้ป่ะ อันตีแล้วเนี่ย
ลูบิกตายลูบิกตายโอ้โหทีเดียว เหยียดแม่เลือดเต็ม
สเปคได้ปะ
อ๋อ
อย่าให้เต้ยตาย
แล้วรูบิกเป็นอะไรเลย
โดนเฮก
ตายแล้วตายแล้ว พี่ตอนมีบายไหมใจเย็นนะใจเย็นนะรอ
ไม่มี
ไอ้เต้ย
แม่
กูเติมก่อนกูเติมก่อนกูเติมก่อนกูเติม
ไปรีมา ช่วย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  ช่วยกูบายได้กูบายได้
ทำไมเป็น damage อีกทีมหนึ่งแบบใส่รัวๆวะ เอาก่อนดิ
โอ้โดนคออีกแล้วเย็ดแม่โดนชี้
ไอ้เหี้ยควีนคือแบบว่าเหมือนอยู่ในฮอดอบอ
แม่ easy easy
โอ้
บาย
สมองไหลแล้วอะ แพ้เกมแรกแพ้เกมแรก
ออกที่อะไรก็ไม่ไหวมันต้องใช้พลัง ยืนข้างหลังอะแล้วก็อย่าให้กูตายเฟสเดียวอะแล้วก็ตีบ้านไป
ไอ้เหี้ยหายหมดหมดตี้
ไอ้แค่กูคิดว่ามึงจะคอแอกแล้วแบบมึงจะสับมันแบบชึบชับชึบชับอ่ะพวกมึง400อ่ะ
กูได้สับสามทีอะดิมันนันตีสวนมามันกรีดมันเกิดมันเฮียลงสเปคลงเฮียเต็มไปหมดอะ
แล้วมันก็มีแบ็คทีมีเฟสอีกทีเนี่ย ไม่ไหวหรอกเล่นนานๆไปก็แพ้เราไม่มีตัวทำอะไรทั้งนั้นเราต้องเล่นท่านั้นอย่างเดียวอะหรือไม่ก็ให้มันมาโยน
จริงๆแล้วกูอยากฆ่าไปรัวๆไปก็ได้
เป็นเพราะเนื้อมอกูไม่มีอาคาน่าเว้ยสรุปให้
น่าจะใช่ว่ะถ้ามีอาคาน่าแม่งชนะไปแล้ว
เบสอยากหน้า
อีนาฟเลยสัตว์
เออกูซื้อเลย
เออพี่ผิดเองว่ะ
ง่ายกันที่มีเฮียนชนะไปแล้ว
อย่าด่าพี่พี่ผิดเองพี่ผิดเอง
ผิดเอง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 
อีนาฟ for today
พี่ผิดเองว่ะเบ้น
โคตรเต็มอิ่มอ่ะกับ Dota 2 อ่ะโหตี 5:30เลยอะ
ไปแล้วแชทเจอกัน